สวัสดีค่ะ Fasai skyblue channel By Nancy มาพบกันอีกนะคะ วันนี้ก็ใส่แว่นวัยรุ่นหน่อยอ่ะเดี๋ยวเปิดหน่อยแล้วกันเดี๋ยวจะหาว่าเราตาบอด ก็วันนี้นะคะดีใจมากเลยจะมาพูดเรื่องการที่จะนำสินค้าส่งออกไป go inter นะคะ ก็เราก็ไป Business Matching ที่ลาว วันนี้มีแฟนคลับถามมาว่าวันนั้นไปเจอเทปที่พี่แนนไปต้อนรับคณะทูตและคณะผู้ส่งออกของไนจีเรียนะคะ เขาก็เลยถามแนนว่าพี่หนูมีสินค้าเนี่ยจะส่งอะไรไปไนจีเรีย ฝากบอกแฟนคลับที่ไนจีเรียนะคะ Hello everybody, I'm Nancy from Thailand uh, visiting Thailand for import export for the product นะคะแนนก็ไปรู้จักนักธุรกิจที่มาจากไนจีเรียนะคะ ที่ไนจีเรียเนี่ยคนสนใจจะส่งสินค้าออกนะคะ ข้าวต้องเป็นข้าวเม็ดหัก สองเครื่องสำอางนะคะ แล้วก็เครื่องประทินผิวต่างๆนะคะ แล้วก็อาหารเสริมก็สามารถจะติดต่อได้ค่ะ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม เก้า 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 ศูนย์ เก้า ค่ะ เราพร้อมจะเป็นสื่อกลางไปที่ไนจีเรียนะคะอ่ะต่อมาคำถามมาอีกแล้ว ไปที่ไนจีเรียขนส่งยากไหมไม่ค่ะ เพราะว่าเราจะมีเอ่อเขาเรียกอะไรองค์กรซึ่งทำ cargo นะคะ ก็จะติดต่อให้เราเสร็จสนใจที่จะส่งสินค้าไปทวีปแอฟริกาใต้หรือที่ไนจีเรียหรือทุกเขาเรียกทุกเส้นทางในแอฟริกาใต้ก็ติดต่อมาทางรายการเรานะคะ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม เก้า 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 ศูนย์ เก้า ค่ะ ตอนนี้ก็จะพูดถึงโปรแกรมทัวร์ละกันสงกรานต์นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ จะไปเที่ยวไหนก็คิดถึง เอ็น เค Express Travel ค่ะ เราจะมีกลุ่มทริปแห่งธรรมไปเที่ยวกระบี่ดินแดนร้อยเกาะนะคะ ในราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ พาไปทำบุญด้วยไปเที่ยวด้วย แล้วก็ไปดูความงามของทะเลในไทยค่ะ ส่วนกลุ่มต่างประเทศนะคะ เที่ยวบาหลี แถมบุญโรพุทโธค่ะ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม เก้า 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 ศูนย์ เก้า ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณสถานที่สวยๆนะคะจัมอีมาร์เก็ตนะคะ ขอบคุณนะคะ รายการ Fasai skyblue channel น้ำปลาร้าแม่ไพรินจากวิรัตและบริษัท เอ็น เค Express Travel ค่ะ สนใจจะส่งของสินค้าไปยังประเทศเพื่อนบ้าน ก็ติดต่อมาได้ที่รายการ Fasai by Nancy ค่ะ ศูนย์ แปด ห้า เก้า สาม เก้า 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 ศูนย์ เก้า ค่ะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันสงกรานต์ที่จะถึงนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ Happy Happy Happy.